สวัสดีค่ะ นี่ก็อืมเพิ่งไป ส่งลูกมาแล้วจ้ะเนาะ กว่าจะ เข้าไปส่งได้แม่นวินก็บ่อยากไป อนุบาลเพราะว่า ฝนตกแม่นบ่ล่ะ ก็ต้อง เอ่อโอผู้หนึงโอผู้หนึงแล้วก็ เอ่อลีน่าก็เริ่มร้องไห้อีกบัดนี้ก็โอสองคนบัดนี้ เออก็เลยเรียกครูมาซอยเอาผู้หนึงจังซี้นะเพราะว่า มันก็เด็กน้อยเด็กเล็กสองคนเนาะมันก็ใช้เวลาเฮา ถ้าเฮายากเฮาก็ต้องเรียกครูแม่นบ่ล่ะจ้ะ ต้องเรียกครูมาช่วย <coughs> ช่วยเอาผู้หนึงจังซี้ถ้าเฮาถึงเขตในในในเขตโรงเรียนแล้วเฮาก็มีสิทธิ์ เอ่อเรียกครูเด้อจ้ะให้ให้ช่วยเฮาเอ่อเพราะว่าหนูก็ลูกลูกเล็กสองคนเขาก็เข้าใจไงครู <coughs> ครูเด็กน้อยนะ เอ้ยเมื่อย ย่างก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก <laughs> ฝนตก ก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะแม่เลี้ยงเดี่ยว ลูกสองแล้วจ้ะเนาะในสวีเดนนี่แม่ต่ายเลี้ยงเดี่ยว <coughs> และลูก Swedenstyle ค่ะเอ่อ บอกไปนำ หายใจหอบๆอยู่นี่ <laughs> เพราะมันต้องเข็นลูกลูกสองคนไงพี่น้องเอ่อ แล้วก็ต้องเอ่อเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าให้เขาพร้อมจังซี้นะ เอ่อที่เขาจะ เด็กน้อยนี่ต้องนอนอยู่อนุบาล เอ่อกลางวันแม่นบ่จ้ะเพราะว่าเขายังอยู่อยู่อยู่ในวัย นอนด้วยแม่นบ่จ้ะ หลายคนอาจจะ เอ่อขอโทษด้วยจ้ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ่อ เอ่อเขาเรียกหยังล่ะเอ่อ พ่อเด็กอยู่ไหนจังซี้เนาะก็คือหนูเคยเว้าแล้วเนาะจ้ะก็แบบ เอ่อก็เป็นแม่ต่ายเลี้ยงเดี่ยวนี่ก็คือนะก็ส่ำว่าโปรไฟล์หนูล่ะเนาะเอ่อ พ่อแม่ต่ายและลูกเนาะเพราะว่า ก็หนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ พ่อเด็กน้อยเขาก็บ่ได้อยู่แถวนี้เพราะว่าพ่อเด็กน้อยเขาอยู่ต่างจังหวัดเด้อจ้ะ คือแบบว่าถ้าสมมุติลูกป่วยจังซี้เราก็สิ เอ่อจะเอาลูกไปให้ให้พ่อเลี้ยง เลี้ยงให้แล้ว เราก็ผลัดกันจั่งซี้มันก็บ่ได้เพราะว่าเอ่อพ่อเขาอยู่ต่างจังหวัดจ้ะ อยู่ไกลแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าหนูก็เลยต้อง เลี้ยงลูกสองคนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า <coughs> มันบ่แม่นง่ายๆแม่นบ่ล่ะ <coughs> ก็ให้พี่น้องเอ่อได้รู้นะจ๊ะเนาะเพราะว่าลูกอยู่นำหนูยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะเด้อ เอ่อ จะไปซื้อของจะไปส่งอนุบาลทุกอย่างก็ต้องหนูลูกป่วยหนูก็ต้องลางานอิหยังจั่งซี้น่ะทุกอย่างเด้อจ้ะ คือแบบว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบสุดๆจ้ะบ่แม่นแบบว่าต้องไปเอ่ออั่นเปลี่ยนกัน เลี้ยงเอ่อคือ เอ่อเอ่อขอโทษเด้อจ้ะคือครอบครัวอื่นอิหยังจั่งซี้เนาะคือแบบว่าลูกอยู่กับหนูตลอดหนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกับลูกสองคนเนาะจ้ะเนาะเอ่อ เอ่อแล้วก็แม่วินกับลีน่าเขาก็เป็นพี่น้องกันเด้อจ้าเด้อหลายคนอาจจะถามว่าแม่นแฝดบ่ ก็มีคน <laughs> ทักมาหลายอยู่ เดินไปจังซี่ ตอนหน้าร้อน ฝรั่งเขาก็ทักว่าเจ้าได้ลูกแฝดบ่อหยังสิว่าเขาก็ เอ่อเขาเรียกว่าหยังล่ะพี่น้องเอ่ออายุเกือบไล่ๆกันเนาะก็ห่างกันแค่ปีกว่านิดๆเนาะจ้ะเนาะ อ่าหนูจะข้ามถนนก่อนได้แบบนี้ ไปข้ามถนนนำหนูเนาะ รถสิบ่ตำบ่พี่น้อง <laughs> เอ่อเขาก็เป็นพี่น้องกันเนาะจ้ะเนาะกับพ่อเดียวกันจ้า อ่าแม่นวินกับเอ่อลีน่า เนาะ จ้าหนูก็ <laughs> มาทักทายส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะโอเคจ้าเดี๋ยวหนูไปเฮ็ดธุระของหนูก่อนเนาะบัดนี้โอเคจ้าสวัสดีจ้า